เครื่องพิมพ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ยกระดับงานพิมพ์ของคุณให้ดูดีหรูหรามี texture สีสันสวยสดใสคมชัดทุกอณูของเฉดสี ทนแดด ทนฝน ใครเห็นก็อยากใช้บริการค่ะ เราขอนำเสนอเครื่องพิมพ์ UV Roll To Roll 2 หัวพิมพ์ นวัตกรรมสุดล้ำของเราค่ะ โดยมีขนาดหน้ากว้างถึง 1.8 เมตร โดยใช้หัวพิมพ์ i 3,200ถึง 2 หัว และมีสีถึง 5 สี นั่นก็คือ CMYK และขาวค่ะ งานที่พิมพ์ออกมามีความละเอียดถึง 2,400 dpi คุณจะสามารถพิมพ์งานได้อย่างมีคุณภาพ สีสันสดใสสมจริง เนื่องจากเครื่องนี้สามารถพิมพ์สีขาวได้ จึงทำให้งานพิมพ์มีความนูน เพิ่มความน่าสนใจ สามารถรองรับวัสดุได้หลากหลาย เช่น ไวนิล สติกเกอร์ PVC สติกเกอร์ PP สติกเกอร์สุญญากาศ backlit film ผ้าแคนวาส และวัสดุอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ตัวเครื่องไม่ได้มี option หลากหลายแค่งานพิมพ์นะคะ แต่ยังทำให้ฟังก์ชันในการทำงานที่ช่วย support การพิมพ์ จะทำให้งานของคุณพิมพ์ได้ยาวๆ ไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นล้อจับวัสดุที่สามารถทดเกียร์ได้ ซึ่งจับวัสดุได้ดีและนิ่งเสถียร ระบายความร้อนหลอด LED ด้วยระบบตู้น้ำวน ไฟ LED ส่องดูงานความเรียบร้อยของงาน โลเก็บวัสดุด้านหน้า และปล่อยวัสดุด้านหลัง มอเตอร์คู่ทำให้งานเดินได้ไม่สะดุด ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง เพื่อให้วัสดุเดินงานได้อย่างเสถียร และที่สำคัญเรามีเซ็นเซอร์กันหัวพิมพ์ชน เพื่อป้องกันหัวพิมพ์ชนด้วยนะคะ ยกระดับธุรกิจของคุณไปอีกขั้น กับเครื่องพิมพ์ UV Roll To Roll 2 หัวพิมพ์ได้แล้ววันนี้ที่ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพ ขอบคุณค่ะ